เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวมาแต่เมื่อสักครู่นั่งคุยว่าเอ๊ะคุณอ้อนน่ารักมากๆเลยนะคะชมกันอยู่หลังไมค์นะใช่นะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ ชื่นใจ ค่ะอ่ะ ถ้าเกิดใคร
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราได้
ใช่ถ้าใครนะคะอยากที่จะโทรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการของเราพูดคุยกับเราได้วันนี้เราตั้งประเด็นเอาไว้ว่าคุณได้ยินความเชื่อแปลกๆอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในครอบครัวความเชื่อที่บรรพบุรุษส่งมาให้หรือว่าเป็นความเชื่อของประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นะคะเพียงแค่พิมพ์
ค่ะ ค่ะ ใช่
บี พี ตัวใหญ่แล้วก็ส่งมาค่ะตามด้วยคำตอบของคุณส่งมาเป็นเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส ค่ะที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะลุ้นรับเป็นเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี ไปเลยหรือว่าจะโทรมาพูดคุยจริงๆอยากให้โทรมาพูดคุยมากกว่าเนาะ
ใช่นะคะ ใช่เนาะพูดคุยกันเรื่องราวอะไรต่างๆก็ได้ที่อยากจะคุยกับเรานะคะเออดินฟ้าอากาศนะคะเรื่องสัพเพเหระเรื่องอกหักรักคุดได้หมดเลย
อืม นี่ไงว่าคุณอ้อโทรมาสายหนึ่งถามหลายคำถามมากเลยแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริง
ใช่ ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเขาติดตามจริงๆด้วยเอาเป็นว่าโทรเข้ามาได้นะคะเหมือนคุณอ้อเลยค่ะที่
ๆค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง นะคะและ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงเก่งกันบ้างนะคะช่วงนี้ต้องผู้หญิงคิดเป็นแล้วก็ผู้หญิงต้องเก่งด้วย
อืม ค่ะ ใช
นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้นะคะที่หลายๆคนรู้จักกันในนามชื่อว่าโอปอ
่ อืมดังมาก
ดังมาก
เธอเป็นตัวของตัวเองและมี character ที่ไม่ซ้ำแบบใครและไม่มีใครเหมือน
ชัดเจนเลย ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่โอปอปานิสราพิมปรุนะคะถือว่าเป็นสาวเก่งคนหนึ่งที่เธอบอกว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เหมือนคนอื่นเลยนะคะและไม่สวยแต่เธอมีความฝันค่ะมีความฝันและความมุ่งมั่นซึ่งเธอบอกว่าความฝันของเธอเนี่ยไม่ใช่อยากจะเป็นดารานะ
อืม ค่ะ หืม
แต่อยากจะไปเที่ยวรอบโลก
อ๋อเคยได้ยินบอกว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตส
อ่าเธออยากจะไปเที่ยวรอบโลกเพราะฉะนั้นนะคะความฝันของเธอก็คือหนึ่งในอย่างที่พี่ขวัญบอกเลยแอร์โฮสเตสสามารถไปเที่ยวรอบโลกได้ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
พี่โอปอนะคะเคยมีความฝันแบบเด็กๆที่โตขึ้นมาบอกว่าอยากจะท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะโดยมุ่งมั่นในการเรียนเริ่มเลยถ้าเที่ยวทั่วโลกก็ต้องภาษาเก่งเธอจึงตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีตั้งใจมากๆนะคะซึ่งการเรียนของเธอเนี่ยถือว่าดีมากๆในขั้นแบบ
อืม ค่ะ
คนเก่งเลยอะภาษาอังกฤษอะใช่แล้วนะคะโดยเธอเริ่มเรียนนะคะตั้งแต่มัธยมประถมอ่ะประถมมัธยมอุดมซึ่งเธอก็เก่งภาษาอังกฤษมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ภาษานี้จนเธอคล่องนะถือว่าเอ๊ะเข้ากับตัวเองด้วยเนาะใช่พี่โอปอนะคะก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ สวยอ่ะ
ได้เข้าวงการมา ถึงห้าปีด้วยกัน
ค่ะ
อ่าซึ่งเข้าวงการมาเพราะว่าเธอนะคะเรียนอยู่ที่นิเทศศาสตร์จุฬาใช่แล้วเธอก็ได้มีการแสดงละครร่วมกับนิเทศจุฬาบ้างอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแต่วันหนึ่งค่ะเธอก็ได้มาร่วม
อืม
เล่นละครเล่นหนังนะคะเรื่องแจ๋วเคยดูไหม
เคยดูที่เบนพรชิตาเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนใช้
แจ๋ว คนใช ใช้่
แต่เขาเด่นมากบทเนี้ยแบบว่าเหน็บแนมอะไรเงี้ยแล้วเป็นตัวของเธอเองนะ
เป็นตัวของเธอเองนะคะจน character นั้นทำให้ทุกคนจำเธอได้ในนามโอปอแต่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
จนเธอได้ผันตัวเองนะคะเข้ามาทำทั้งเป็นผู้เขียนบทด้วยนะคะรวมไปถึงได้เล่นซิทคอมด้วยคืออะไรนะเรื่องประตูเอ่อเนื้อคู่ประตูถัดไป เคยดูไหมเนื้อคู่ประทูถัดไป
อืมอันนี้ไม่ได้ติดตาม
ตลกมากๆนะคะซึ่งเธอได้ใช้
ค่ะ
character ของเธอนั่นแหละทำให้โดดเด่น เหมือนกับว่าแสดงเป็นตัวตัวเองอะ
อืม
อ่าทำให้ทุกคนจำได้ว่าเธอเป็นสาวมั่นที่กล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะแล้ววันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เธอฝันมามารวบยอดกันเลยว่าเธอเป็นดาราปุ๊บแล้วเธอก็ทำความฝันของเธอได้
เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยนะ
ไม่ใช่ แต่เธอได้ไปเที่ยวรอบโลกไง มีเงินแล้วเที่ยวรอบโลกได้
อ๋อ อ่า
ใช่นะคะ แล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษที่เธอได้ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กด้วย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งสาวคนนี้เขาบอกว่าเธอได้ทำความฝันแล้ว และตั้งแต่เข้าวงการเนี่ย ภาพลักษณ์ของโอปอจะดูว่าเป็นสาวอารมณ์ดีใช่ไหม
ใช
สาวอารม่ณ์ดีร่าเริงแรงมั่นใจใช่นะคะ
มั่นใจ อือฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่อาจจะต้องการที่ให้ทุกคนจำเธอได้ในแบบที่เป็นตัวเธอนะคะซึ่งแบบบางคนก็แบบถ้าไม่สวย
อืม
แล้วเธอบอกว่าเธอไม่สวย
ค่ะ
แถมดำอีก
อืม
ใครจะมาชอบเธอล่ะ ถ้าเธอไม่ทำให้ตัวเองมี character ที่ดี
อืม
และเธอก็ใช้ character ของเธอนะคะทำให้ทุกคนจำได้ในนามโอปอที่แบบสาวมั่นฉันแรง
ค่ะ อืม
นี่อย่างนี้นะคะโอปอ
ตอนนี้ทุกคนจำได้อีกตั้งแต่เธอเปิ้ดตัวแฟนไป
จำได นี่คนล่าสุดนะคะ
หมอโอ๊ค
ต้องบอกว่าสาวทั้งประเทศอิจฉาเธอ
ถูก
นะคะว่าเธอเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยากจะมีรัก ที่สมบูรณ์แบบแล้วผู้ชายก็น่ารักอ่ะ
อือหือ
<laughs> ใช่ไหมใช่แล้วก็พี่โอ๊คนะคะเขาก็เลยแบบมีการคบหาดูใจกันนะคะ
ค่ะ
ในระยะหนึ่งเลยในช่วงนี้นะคะอ่ะก็เรียกว่าน่าแสดงความดีกับพี่เขานะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งอ่ะเราต้องหาคำคมของแต่ละคนมาพูดไงคนนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่านะคะเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเหมือนคนอื่นๆ
อืม
ที่อยากจะมีความสุขกับชีวิตของเธอ
ค่ะ
อาชีพของเธอการงานของเธอนะคะโอปอลว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆ คนสามารถทำได้ เพียงสร้างความสุขด้วยความที่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
ไม่ต้องมั่นใจ ไม่ต้องว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนดี
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นคนเลว แต่เขามั่นใจว่าคุณทำอะไรแล้ว คุณรู้สึกว่าทำให้ตัวเองมีความสุขและคนรอบข้างไม่เดือดร้อน
ค่ะ
อืม
เออเนอะมันก็เป็นกำไรให้กับเราเองด้วยถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแบบว่าเราเรามีความสุขอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแสดงออกไปมันก็แบบมันเป็นตัวเราอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไป
ค่ะ เป็นตัวเรา
fake ไม่ต้องไปนั่งพะวงว่าแบบว่าเอ้ยฉันออกมาฉันจะดูดีไหมฉันจะเหมือ่นคนนั้นหรือเปล่าหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันไม่มีความสุขไง
ใช เหมือนเขาอะจะทำให้คนอื่นรักในแบบที่เป็นตัวเขาไงเออไม่ต้องเฟกตั้งแต่แรก
อืม
ฉันจะเป็นคนดีนะคะฉันจะต้องเป็นแบบว่าผู้หญิงน่ารักอะไรอย่างนี้แต่เขาใช้ความแรง
ค่ะ อืม
ความมั่นใจ กล้าพูดกล้าจิกของเธอนั่นแหละให้เป็นปมเด่นของเธอ
ค่ะ แล้วคนก็จะรู้จักเธอในภาพลักษณ์แบบนั้นว่าเออถ้าพูดถึงโอป่
ใช
อคือนี่แหละคือตัวตนแท้จริงของเธอเลยว่าแบบเป็นคน่มั่นใจเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนคิดบวกนะคะก็ก็ก็ดีเนาะ
ใช ค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ปมด้อยของตัวเองอะคือบางคนแบบฉันเกิดมาไม่โอเค ไม่สวยเหมือนคนอื่นเลย ฉันท้อใจแล้วฉันเบื่อแบบเซ็งชีวิต
อืม อือฮึ
ไม่ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขเลย แต่พี่โอปอทำค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ ฉันไม่ได้ขาวกว่านี้ ฉันก็ไม่ได้แคร์ ฉันไม่ได้สวยกว่านี้
อืม
ฉันจะผอมมากกว่านี้ไม่ได้
ค่ะ
ฉันก็พอแค่นี้ไม่เป็นไร
ใช่
แต่ฉันขอมีความสุขกับชีวิตของฉัน
ค่ะ
แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่พี่โอปอชนะใจพี่โอ๊คได้ ก็คือสิ่งนี้แหละ
ค่ะ
พี่พี่โอ๊คชอบคนมี character
อืม เอาเหรอ
ใช่
ไม่บอกแถวนี้มีสอง
<laughs> ทำไม
character เลย
พี่โอบอกว่าชอบสาวที่มี character คุณไม่ต้องสวย คุณไม่ต้องเด่น
ค่ะ
คุณไม่ต้องเลิศ เพราะว่าแก่ไปยังไงมันก็ต้องเหี่ยว ใช่ไหมขอแค่คุณมี character ที่เป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อืมทำไมไม่มาแถวสตูเราเนอะพี่โอ๊คเนี่ย
เออ
จะเจอสาวที่ไม่สวย
ไปหาเขาเลยไหม
ใช่ไหมถึงแม้ว่าขวัญจะเตี้ยแต่ขวัญก็อ้วนนะคะ
<laughs> ตรงไหนเนี่ย
มีอะไรดี มั่นใจ
อ๋อมั่นใจ
มั่นใจในความเตี้ยและความอ้วนของตัวเอง
อืมนะคะ
ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วน
กำลังพอด
เขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล
ี เยอะไปไหม
เปล่งปลั่ง
เยอะไปแล้ว
เอาล่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่โอปอของเราถือว่าใครที่อยากจะเอาเป็นไอดอลได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ถือว่าใช้ชีวิตที่มีความสุขจริงๆ แล้วก็เธอสามารถทำให้ทุกคนเห็นว่าเธอมีความฝันเธอก็ทำได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสแต่ก็อยู่ในวงการบันเทิง
อืม ค่ะ
แล้วก็พอมีเงินปุ๊บเราก็ทำได้ไงเที่ยวทั่วโลกได้เหมือนกัน
อืม เนอะไม่ต้องไปทำงานด้วยไปเที่ยวแบบไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะคะ
ใช่
อันนี้ก็แบบเป็นแรงบันดาลใจจบแบบ
ค่ะ
happy ending นะ
ใช
รู้สึก่ว่าคุณอปอเนี่ยจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการทำงานแล้วก็ความฝันของเธอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีอีกสาวสาวท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์ของโลก แต่ว่าจบแบบไม่ค่อย
อืม
happy ending เท่าไหร่ เพราะว่าเธอเนี่ยยอมทุ่มเทให้กับอุดมการณ์ของเธอจนท้ายที่สุดเนี่ยเสียชีวิตเลย
โอ้เครียดเหรอ
ไม่ <laughs> แหมพูดซะกำลังอินเลยอะจิ๊กซอว์อะคือแบบนี้ค่ะ
<laughs>
เรามารู้จักกับเธอเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
นักวิทยาเอ่อนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้นะคะ ชื่อมาดามมารีกูรีนะคะ เกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่เธอเสียชีวิตเนี่ยเธออายุอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ปี และเสียชีวิตจากการที่เธอทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะแล้วแร่กัมมันตภาพรังสีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเกินไปจนเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ อื ม
เธอท่านนี้นะคะถือว่าเป็นนักเคมีผู้ค้นพบรังสีเรเดียม ที่ใช้ในการยับยั้งการขยายตัวของมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคร้ายไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ แล้วก็โรคนี้เนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งในทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียวนะคะ เดิมทีเนี่ยย้อนไปดูประวัติของเธอนิดนึงนะคะ มาดามมารีเนี่ยค่ะเป็นชาวโปแลนด์ บิดาเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็มักที่จะพาเธอเนี่ยเข้าไปที่ห้องทดลองอยู่เสมอๆทำให้เธอเนี่ยสนใจในวิทยาเอ่อวิชาวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีเหตุการณ์การเมืองเกิดขึ้นนะคะ สมัยที่รัสเซียเนี่ยมาปกครองโปแลนด์ก็บังคับให้ภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการ เธอก็ยังจะยืนยันในวิชาที่เธอชอบคือวิทยาศาสตร์ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของภาษาที่ใช้ในการร่ำเรียนก็ตาม
อืม ค่ะ
หลังจากที่จบการศึกษาตอนต้นนะคะ เธอกับพี่สาวก็ทำงานเป็นครูอนุบาล
อืม
เห็นไหมมันเริ่มหักเหชีวิต เดิมเนี่ยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่ว่าโอกาสเนี่ยได้ทำให้ผันแปรมาเป็นเป็นครูอนุบาลนะคะ ก็สอนหนังสือให้กับเด็กๆ โดยที่พอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเนี่ยก็ส่งพี่สาวไปเรียนแพทย์ที่ฝรั่งเศส แต่ตัวเธอเองเนี่ยค่ะด้วยความที่เป็นคนเสียสละอดทน แล้วก็ไม่ละทิ้งความฝันนะคะ ก็ยอมที่จะไปเป็นผู้ช่วยของนักวิทยาศาสตร์ในห้องทดลอง
ค่ะ
นะคะก็คือมิสเตอร์ปีแอร์กูรีนั่นเอง
อืม
นามสกุลคุ้นๆไหม
คุ้น
ใช่เพราะว่าสองคนนี้นะเพราะเขาทำงานด้วยกันเขาก็เกิดเป็นความรักและสุดท้ายเขาก็แต่งงานกันนะคะคุณมารีเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของสามีก็คือกูรีนะคะหรือว่ากูรีนะ
นี่ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็มีคุณมารีเนี่ยมาดามมารีเนี่ยก็มีลูกกับสามีด้วยครอบครัวก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่ว่าเหตุการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปค่ะเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิตในขณะที่เธอนั้นอยู่ในช่วงของการทำงานเริ่มต้นก็ทำให้เธอเนี่ยต้องเลี้ยงลูกไปด้วยคนเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการค้นพบแร่แล้วก็รังสีต่างๆของธาตุยูเรเนียมนะคะซึ่งนำมาเป็นแร่พินช์แบรนด์ที่ทำเป็นออกไซด์ชนิดหนึ่งที่สามารถแพร่รังสีได้ก็คือเป็นพูดง่ายๆคือเป็นแร่กัมมันตภาพรังสีนั่นเองนะคะเธอก็พยายามทดลองอยู่หลายปีพยายามสกัดแร่ธาตุต่างๆสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เธอได้พบรังสีดังกล่าวนะคะก็คือแร่ธาตุเรเดียมนั่นเองทำให้เธอเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลนะคะและได้รับปริญญาเอกด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่ได้รับโนเบลในสาขาของวิทยาศาสตร์แต่ว่าน่าเสียดายนะคะเธอเนี่ยก็มีการที่ถูกร่างกายของเธอเนี่ยหลังจากการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็ค้นพบแร่ธาตุนี้เนี่ยสุดท้ายร่างกายของเธอเนี่ยดูดซับปริมาณของกัมมันตภาพรังสีเกินไปทำให้กระดูกของเธอเนี่ยพรุนแล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตในที่สุดอืมแต่มันก็เป็นตำนานนะว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นะคะของกัมมันตภาพรังสีเนี่ยนำมาซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้ก็ใช้รังสีในการรักษามะเร็งหรือว่าใช้รังสีเนี่ยมาใช้ในการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้นก็ถือว่าเธอเป็นผู้ที่เสียสละที่น่ายกย่องจริงๆอย่างที่บอกถึงแม้จะจบแบบไม่เป็นไม่
อืม ค่ะ นะ ค่ะ ใช่ นะคะ
happy ending แต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ให้คนทุกเอ่อทุกคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมองย้อนกลับไปในผลงานทางวิทยาศาสตร์ของเธอแล้วก็แบบยกย่องให้เธอเป็นเป็นสตรีที่แบบว่าอยู่ในดวงใจในวงการแพทย์จริงๆอืม
เหมือนเราจำเนาะ เพราะว่าเขาทำอะไรให้เราแบบ เฮ้ย เก่งนะ ผู้หญิงแบบที่สามารถค้นคิดหรือว่าค้นคว้าต่างๆเนี่ย
ใช่
เรื่องราวเหล่านี้ยาก แต่พอทำได้ปุ๊บ ถึงเธอจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่เธอก็ยังอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนและจำได้ เหมือนกับคนที่สร้างอะไรนะ
อืม
ไอโฟน น่ะ
อืม
ใช่ไหม ที่เสียชีวิตไป
ค่ะ
แต่ทุกคนก็ยังจำเธอ เออ จำเขาได้ ว่าเขาคือผู้สร้าง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ไง
ค่ะ ใช่นะเอาละค่ะเราก็ดีใจที่วันนี้เนี่ยทุกคนก็ยังเห็นถึงความสำคัญของเธอแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องราวตำนานของเธอยังไม่รู้จักจบสิ้น
ค่ะ ใช่
เนาะแต่ว่าเราก็แบบว่าแอบเศร้าอ่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า
นะ ตำนานเป็นตำนานไป
ถ้าเกิดสมมติว่าเราเราทำอะไรเพื่อสังคมหรือได้เนี่ยคือคนทุกคนต้องเสียชีวิตอยู่แล้วไงแต่พอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะทิ้งอะไรเอาไว้ให้คนข้างหลังเนี่ยเขาพูดถึงหรือเขาระลึกถึง
ค่ะ ใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งทั้งสองคนเลยนะคะก็เอาเป็นแบบอย่างได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เราก็จะพาทุกคนไปเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นนะคะแน่นอนค่ะ
อืม
วันนี้เป็นแฟชั่นเครื่องประดับกันบ้าง แล้วก็มีการประดิษฐ์ ดี ไอ วาย จากเครื่องประดับชิ้นนั้นด้วย จะเป็นอะไรอีกสักครู่ได้รู้แน่นอนค่ะ